หลายคนอาจจะคุ้นเคยและเข้าใจว่ากล้อง DSLR คือกล้องถ่ายภาพนิ่งแบบดิจิตอลธรรมดา แต่คุณรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีตัวนี้ถูกพัฒนาให้สามารถถ่ายภาพวิดีโอได้มีคุณภาพ ไม่แพ้ระดับมืออาชีพเลยทีเดียว แต่จะมีงานประเภทไหนบ้างที่ใช้กล้องชนิดนี้ และขั้นตอนการใช้งานของกล้องตัวนี้จะเป็นอย่างไรคำตอบรอคุณผู้ชมอยู่แล้วใน Get Recommended ช่วงนี้เลยครับ
A to Z, they say it's all about the wordplay.
กล้อง DSLR ที่เข้ามาในประเทศไทยกล้องครั้งแรกเลยเนี่ยจะเป็นของ Nikon นะครับ D90 จะเข้ามาในช่วงประมาณปลายปี 2008
จะเป็นตัวแรกของโลกที่ถ่ายวิดีโอได้ฮะซึ่ง พอคนได้สัมผัสแล้วมันก็เกิดความตื่นเต้นเกิดขึ้นฮะ น่าจะเป็นครั้งแรกในโลกที่คนทั่วไปเนี่ยสามารถสัมผัสการถ่ายวิดีโอที่มีลักษณะเหมือน ภาพยนตร์ได้
ภาพที่ได้เนี่ยมันจะได้เหมือนกับภาพของการถ่ายหนัง มันจะมีความชัดลึก ความชัดตื้นเนี่ยเหมือนกับกล้องถ่ายหนังเลย ก็คือพูดง่ายๆก็คือหน้าชัดหลังเบลอทำได้ง่ายกว่า แล้วผมก็เลยตื่นเต้นก็เลยเริ่มเอามาถ่ายเป็น MV บ้าง เอามาถ่ายเป็นหนัง เอามาใช้เป็นเยอะแยะมากมายครับ
Biting my tongue as a
เมื่อก่อนก็ถ่าย MV กับกล้อง DV ทั่วไปแหละฮะก็ MV Indie ตามงบประมาณที่จำกัดอย่างนี้ แล้วก็ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว แล้วก็พอ วันแรกที่เห็นว่ากล้องนิคอนมันถ่ายวิดีโอได้ แล้วมันก็ตัวอย่างมันคือใส่เลนส์ fisheye ถ่ายได้ก็เลยน่าสนุกขึ้นมาแล้วก็เลยไปซื้อมา แล้วก็มีโอกาสได้ลองใช้งานตัวนี้กับ MV ของสครับ เพลงให้เธอ อย่าง 25 hour เนี่ยก็บางคนเขาก็จะตกใจว่า เอา Nikon D90 มาถ่าย MV ได้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ มันก็เลยแบบเกิดการคันไม้คันมือกันบ้างกับคนอื่นๆนะครับว่าอยากจะทำบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้เยอะไปหมดเลยครับถ้าแบบทุกตัวของ MV Indie ถ้าแบบดูตาม Channel V อะไรนี้ก็จะเห็นแบบทุกตัวเลย คุณสมบัติคือมัน ไม่ได้ต่างอะไรกับกล้อง DV มากเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่า มันเปลี่ยนเลนส์ได้คล่องตัวกว่าเท่านั้นเอง ซึ่งมันไม่ได้ใหม่นะ ผมรู้สึกว่าเพราะว่า กล้องวิดีโอที่เปลี่ยนเลนส์ได้มันก็มีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะแพงสำหรับค่าเช่าหรือว่าการที่ซื้อมาใช้เล่นเอง SLR ก็จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า กับงบประมาณที่มีแล้วก็ความคล่องตัว กว่า ข้อเสียคือแบบกล้องมันร้อนเร็วมากฮะคือแบบ10 นาทีแล้วมันก็จะร้อนอะไรเงี้ยด้วยความที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอไงคือแบบ ต่อให้ถ่ายทั้งเพลงมันก็แค่5 นาที ก็หยุดถ่ายได้บ้างอะไรอย่างนี้เราไม่ได้ถ่ายแบบ ตั้ง กล้องถ่ายคอนเสิร์ตที่จะเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ควรใช้กล้องนี้อยู่แล้ว
Is it a reflection of anyone? The big glow.
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นบทพิสูจน์ว่ากล้อง DSLR เนี่ยสามารถผลิตงานดีๆขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เรื่องของความคงทนก็เริ่มรู้แล้วครับว่ากล้อง DSLR เนี่ยมันไม่ได้เสียง่ายอย่างที่เราคิดกันไว้ว่า เซนเซอร์เนี่ยใช้ไปนานๆแล้วมันจะเสียหรือเปล่าก็คือตอนนี้ใช้กันผลิตงานดีๆเยอะมากในฮอลลีวูดนะครับหนังต้นทุนต่ำฮอลลีวูดเนี่ยครับเขาจะใช้ DSLR เนี่ยถ่าย นะครับก็แสดงว่า DSLR เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีในระดับ หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าฮอลลีวูดเนี่ยปกติแล้วเขาจะต้องการเน้นคุณภาพใช่ไหมครับคุณภาพของภาพที่ได้ออกมา cinematography ของเขาโอเคเลยหลังจากที่มี DSLR ออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ DSLR ถ่ายดูบ้างนะครับหนังของเขาออกมายังไงก็ฮอลลีวูดครับดีดีเหมือนกับหนังของที่ถ่ายมาจากกล้องของภาพยนตร์ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ผมคิดว่ามันช่วยให้ผลงานทางด้านศิลปะฮะ มันได้รับการตอบสนองจากทั้งผู้สร้างผลงานและผู้เสพผลงานได้มากขึ้นเพราะเมื่อก่อนถ้าคุณอยากทำภาพยนตร์เนี่ย สมมุติมีคนอยู่100 คนอยากทำภาพยนตร์อาจจะมีคนโชคดีสักคนหนึ่งได้จับกล้องที่สามารถถ่ายภาพยนตร์ออกมาดูเป็นภาพยนตร์ได้จริงๆแต่ทุกวันนี้ถ้ามีคนอยากทำภาพยนตร์คนทั้ง100 คนเขาสามารถนำเสนอผลงานที่ตัวเองคิดออกมาได้เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือ เราจะอาจจะได้เห็นผลงานดีๆหรือผลงานของไทยเองเนี่ยเข้าสู่ตลาดโลกได้ง่ายขึ้นเพราะศิลปินสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ได้มากขึ้นในแง่ของต้นทุนและในแง่ของเทคโนโลยีครับ
มันไม่ใช่แค่แบบมีกล้องแล้วก็อยากถ่ายอะไรก็ถ่าย ซึ่งกว่าจะทำอย่างนั้นได้คือ ผมคิดค่อนข้างจะเยอะมากว่า กว่าจะทำ MV ตัวหนึ่งวิธีการทำวิธีการนำเสนอสำคัญกว่าอุปกรณ์อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่มี กล้อง SLR มีเลนส์ที่ดีก็จะสามารถถ่ายภาพได้สวยได้คือแบบสุดท้ายอยู่ที่วิธีคิดค่ะ แล้วก็วิธีการถ่าย วิธีการตัดต่อที่เราลึกซึ้งกับเพลงมันมากพอหรือยัง ที่จะนำเสนอออกมาในมุมมองของเราแบบนั้นอะไรอย่างนี้ อุปกรณ์มันก็คืออุปกรณ์ครับมันไม่ได้ช่วยให้งานดีขึ้นเลย ถ้าเกิดว่าคนทำไม่ได้ มีจิตใจที่จะอยากทำจริง ๆ มากกว่า
นอกจากเรื่องของราคาและคุณสมบัติของตัวกล้องที่ถูกพัฒนามาใช้งานได้อย่างง่ายขึ้น และมีความสามารถในการบันทึกภาพที่ดียิ่งขึ้นแล้ว ความหัวใสของมนุษย์เรานี่เอง ที่ดัดแปลงให้ DSLR กลายมาเป็นอุปกรณ์สร้างสรรค์งานบันเทิงหลากหลายแขนงชิ้นใหม่ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้นั่นเอง ส่วนตอนนี้ไปพักกันสักครู่ แล้วช่วงหน้าสัตว์ดึกดำบรรพ์จะฟื้นคืนชีพใน Get กึ๋น The World Ideas ที่นี่ที่เดียว